สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้แท่ง day นั้นออกแดงค่ะเทรดเดอร์นะยังไม่เขียวนะคะ เมื่อวานนี้ก็แพมลุ้นว่าเช้าวันนี้จะเจอ day เขียวนะคะ ปรากฏว่ากราฟทองดันราคาขึ้นไปนะคะสี่สองสี่ศูนย์ไม่สามารถผ่านได้เพราะตรงนั้นเป็นแนวต้าน เอช สี่ นะคะเป็นการไปครั้งแรกแล้วโดนกดราคามาทำให้เช้าวันนี้จบเป็น day แดงนะเทรดเดอร์แต่ต้องบอกว่าเขาอยู่ที่ area แนวรับนะคะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะก่อแนวรับใหม่หรือเปล่าเพื่อดันราคาขึ้นต่อโค้ชแพมยังมองว่ากราฟนั้นเป็นเทรนขาขึ้นแต่ day ยังไม่เขียวก็เลยต้องเป็นผู้ชมไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าการเทรดค่ะโค้ชแพมต้องการให้กราฟชัดเจนก่อนแล้วก็เล่นตามนะคะในเวอร์ชันปัจจุบันคือต้องอ่านกราฟชัดจริงๆ ถึงจะเข้าและรวมทั้งถึงจะมีนะคะแนะนำการเทรดนะคะถ้าไม่ตรงก็คือไม่เล่นเลยนะคะไม่เล่นก็คือดูแล้วก็ชมที่สำคัญนะโค้ชแพมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดีจังเลยอะอย่างมากเราก็แค่ไม่ได้ออเดอร์ไม่ได้เพิ่มแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เสียอะไรแต่สำคัญคือได้ประสบการณ์ได้เข้าใจกราฟว่าอ๋อนั้นเมื่อ day ยังแดงอยู่เนี่ยก็ยังจะขึ้นไม่ได้และสุดท้ายก็ต้องสู้ให้ได้ก่อนว่า day จะเขียวถึงจะขึ้นได้นั่นเองค่ะเพราะว่าโค้ชแพมนะเลือกหน้าหลักของ week ด้วย week เนี่ยเป็นเขียวค่ะ week เนี่ยเป็น พี เอ เลยแต่ว่า เนื้อเทียนของเขายังไม่สูงกว่าเดิมทำให้กราฟนั้นเกิดการพักตัวนะใน time frame เอช สี่ ค่ะแล้วอีกอย่างโค้ชก็ลุ้นว่า เอช สี่ นะเป็น invert สี่ invert สี่ นะแต่ว่าปรากฏว่านะแท่งเนี้ยจบห้าทุ่มเป็นเขียวจริงแต่ว่านะคะแท่งเทียนยังไม่เห็นด้วยมีการกดราคาแล้วก็ยังอยู่ที่ area นี้อยู่นะคะซึ่งคุณแพมมองว่าเนี่ยถ้ากราฟนะคะจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ใกล้จะเลือกแล้วแหละนะแต่ว่าต้องการให้ day เป็นเขียวถึงจะเทรดง่ายกว่านี้นะคะเพราะตอนนี้อยู่ที่ area แนวรับ เอช หนึ่ง ค่ะเทรดเดอร์ตรงนี้เป็นแนวรับ เอช หนึ่ง นะแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่สามารถลงต่ำกว่าจุดนี้ได้กราฟมันก็จะดันราคาขึ้นไปนะคะแต่ว่า day วันนี้ดันออกแดงนะอย่างที่บอกว่าคือถ้ากราฟไม่ตรงอ่ะโค้ชแพมโค้ชแพมทำนายให้เลยนะคะว่าเทรดเดอร์คนไหนที่ทำตามเทคนิควิธีการที่โค้ชสอนนะคะ แล้วก็คือไม่ตรงก็คือไม่เล่นพอไม่ตรงไม่เล่นเนี่ยมันจะไม่เสียตังค์ไม่ได้ตังค์แต่ว่ามันจะได้อย่างหนึ่งคือได้วินัยในเรื่องของการทำอาชีพนี้และคนที่มีวินัยนั่นแหละค่ะคือคนที่รวย อันนี้จริงนะคะซึ่งโค้ชแพมเช็คแล้วอ๋อก็แค่รอให้มันตรงไม่ตรงก็อย่าเข้าซึ่งโค้ชแพมก็บอกไว้ว่าถ้าห้าทุ่มนะ เอช สี่ เป็นเขียวต้องรอ เอช หนึ่ง แต่ว่าปรากฏว่า เอช หนึ่ง พวกนี้ก็ยังไม่มีเลยค่ะเพราะว่ากราฟอีกอย่างหนึ่งกราฟก็ต่ำกว่า เอ็ม ห้า หมดเลยทำให้กราฟมันกดราคาลงทำให้ day นั้นออกแดงค่ะ แล้วก็วันนี้เช่นกัน day นั้นเป็นแดงอยู่นะคะแต่ว่าอยู่แนวรับกรณีที่กราฟอยู่แนวรับแน่นอนค่ะแนวรับคือราคาที่ถูกนะคะคนส่วนใหญ่ก็จะซื้อกันแต่ว่าแท่งเทียนก็ยังอยู่ที่ area เอ็ม สิบห้า แล้วก็อยู่ที่ เอ็ม ห้า ค่ะเทรดเดอร์ซึ่งลักษณะนี้ก็ยังถือว่ากราฟยังไม่ชัดเจนโค้ชแพมแนะนำว่าวันนี้เราอาจจะต้องดูอาการของแท่งเทียนก่อนหรือว่าปล่อยให้กราฟนะคะวิ่งไปที่ area แนวต้านแล้วสุดท้ายนะคะไม่สามารถนะคะลงต่อได้แล้วเป็นสูตรการขึ้นก็ค่อย buy นะคะเพราะที่บอกไปตรงนี้เมื่อย่อย่อดูแล้วจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นแนวต้าน เอช สี่ ค่ะเมื่อวานเป็นการขึ้นไปครั้งแรกทำให้เขากดราคาลงนะแล้วก็วันนี้ถ้าเป็นการขึ้นไปครั้งที่สองเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการขึ้นทันทีมันเป็นรูปแบบของ sideway ขึ้นนะ Sideway ขึ้นในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ ถ้าสมมติว่ากราฟขึ้นไปตรงเนี้ยแล้วเป็นแบบเนี้ยโอเค นั้น day จะออกเขียวแล้วก็จะมีสิทธิ์ขึ้นไปด้านบน แต่ว่าเช้าวันนี้ก็แพมก็นะเช็คกราฟก็คือให้กราฟทำทำทางก่อนว่างั้นไม่รีบค่ะ ต่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นแนวรับ เอช หนึ่ง เป็น พี เอ buy แต่ว่าไม่ไม่ได้ buy ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบางครั้งคือมันไม่ใช่โค้ชแพมก็จะเลือกกราฟที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็ค่อยเล่นถ้าไม่ตรงก็คือเป็นแค่ผู้ชมนะไม่ได้ buy ไม่ได้ sell แล้วก็ไม่ได้บวกไม่ได้ลบ แต่สำคัญคือรู้สึกว่าเออมันดีอย่างนี้นี่เองก็คืออย่างมากก็แค่ไม่ได้ออเดอร์แต่ที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าได้เรียนรู้เอาไว้ใช้ในวันที่มันตรง เอาไว้ใช้ที่วันเราจะเล่น day แดงหรือว่า day เขียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการเทรดเวอร์ชันปัจจุบันของพวกเราคือง่ายมากแล้วก็ easy มากสำคัญคือเทรดเดอร์คนไหนมีวินัยแล้วก็ทำตามระบบคนนั้นก็จะได้ตังค์แล้วก็บวกฉ่ำมากเลย และที่สำคัญไม่มีความเสี่ยงค่ะก็แพมมองว่านี่คือการฝึกสมองค่ะเทรดเดอร์ฝึกสมองให้ให้เราทำงานตามระบบและวิธีการ แล้วก็นะคะไม่ได้วิ่งตามเป้าหมายเพราะรู้ว่าถ้าเทรดแล้วตรงวิธีการก็คือยังไงก็กำไร และสิ่งนี้แหละค่ะทำให้โค้ชแพมนะสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้เพื่อนๆเทรดเดอร์นะคะหรือว่าลูกศิษย์ที่ฟังอยู่นะคะลองเอาไปทำดูก็ได้นะคะแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ และวิธีการที่โค้ชแพมนำมาใช้ทำให้โค้ชแพมสามารถทำเงินได้ในตลาดนี้นะคะมากนะคะและก็รู้ว่าตัวเองจะได้มากกว่านี้ แต่ว่าสำคัญคือนะโค้ชแพมจะสื่อสารกับเทรดเดอร์ยังไงให้เทรดเดอร์นะคะบอกตัวเองว่ามีวินัย ท่านนั้นจะสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพได้อย่าง ยั่งยืนวงเล็บคือยั่งยืนนะคะเทรดเดอร์ซึ่งวิชานี้นะคะต่อให้ครูโค้ชแหกปากบอกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าตัวเทรดเดอร์ไม่ทำตามไม่ได้ผลลัพธ์ค่ะ แต่ถ้าเทรดเดอร์คนไหนนะทำตามคนนั้นจะได้ผลลัพธ์ซึ่งโค้ชแพมนะคะก็นะเจอลูกศิษย์เยอะแยะมากมายค่ะ มีคนได้ผลลัพธ์มากเพราะเขามีวินัย และก็มีคนยังบนอ่างอยู่ ยังไงก็เป็นกำลังใจทุกคนนะโค้ชแพมเชื่อว่าบางครั้งที่เราไปฝึกหรือว่าไปทำดูแล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์ เราก็ต้องกลับมาทบทวนว่าเหตุผลอะไรทำไมเราไม่ได้ผลลัพธ์ เป็นเพราะว่าอะไรนะเป็นเป็นเป็นเพราะว่าเทคนิควิธีการหรือตัวเรา แต่ต้องบอกว่าถ้าคุณมีเทคนิควิธีการที่ดีนะ คุณต้องปรับที่ตัวบุคคลค่ะ หรือว่านิสัยนะคะ นิสัยของเทรดเดอร์คนนั้นต้องถามตัวเองว่าอยากสำเร็จจริงไหม ถ้าอยากสำเร็จจริงก็ต้องทำตามนี้ ถ้าไม่อยากสำเร็จก็อยากมาเล่นๆ อยาก buy อยาก sell เฉยๆ อันนั้นก็ไม่ได้คิดถึงว่าเราจะยั่งยืนหรือเราจะได้กำไรในตลาดนี้ อย่างที่คุณแพมบอกไปว่าคนสำเร็จในตลาดเนี้ยพวกเขามีวินัยมาก ดังนั้นเทรดเดอร์ทุกคนที่เข้าวงการคุณจำเป็นต้องมีวินัยมากแล้วคุณจะมีทรัพย์มากนะคะ นี่คือคำเฉลยแล้วก็คำแนะนำจากโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ในช่วงวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไป มีเทคนิคที่ดี มีวิชาที่ดี มีตำราที่ดี และตัวเราก็ต้องเป็นคนที่มีวินัยการเทรดที่ดีเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่ากราฟขึ้นไม่ได้นะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับค่ะ กราฟจะกลับมาเป็น day อ่า day day แดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ก็แพมเชียร์หน้า buy นะ แต่ก็ต้องนะรอก่อนรอก่อนไม่เป็นไร เอช สี่ ยังแดงอยู่นะคะ รอก่อนนะคะอ่าถ้า